เออสวัสดีครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็มาเล่น brookheaven กันครับ ซึ่งผมเล่นโรงเรียนอยู่นะ ก็คือ ผมไม่มีอะไรจะอัดก็เลยมาอัดเกมนี้แหละ ขอบอกกับเพื่อนที่เป็นนักเรียนแป๊บ เราอัดวิดีโอเอาไปลง YouTube อยู่นะ ให้เราลงไหม คลิปนี้ก็จะพูดเยอะหน่อยนะครับ ผมถ่ายหน้าปกคลิกมาแล้ว บอกช่องมาหน่อย บอกช่องมาก่อน เดี๋ยวบอกขออัดคลิปก่อน เดี๋ยวบอกขออัดวิดีโอก่อน บอกมาก่อน เช้าแล้วได้เวลาไปเรียน ข้าวไปกินข้าวยำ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 กินแบบชิวๆ กระจกบ้านนี้ก็ใสเกินนะ ใสจนนึกว่าเป็นกำแพงที่สามารถทะลุได้อะจริงๆนี่ไม่ใช่บ้านผมนะครับ งำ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 ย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 ำอยากให้มีส้มตำด้วยอ่ะเกมนี้ทำเอง อิ่มแล้ว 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 เออ แล้วห้องนี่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  รถบัสจอดอยู่ตรงนี้ รถบัสจอดอยู่ตรงนี้จ้า รถบัสจอดอยู่ตรงนี้จ้า ขึ้นมาขึ้นมา หนึ่งสอง รถบัสตู ขอเลี้ยวก่อนนะขอเลี้ยวก่อน เลี้ยวเลี้ยว สิได้แล้วบรุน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  อืมเยอะไว้โอ๊ยโอ๊ย ในคลิป ถึงโรงเรียน จอดเอียด วันพฤหัสบดี กีฬาอยู่ไหน พระพระ อันไหนพละ ไอเตะบอลน่ะ บาสเกตบอล เล่นให้สนุกเลยนะ เดี๋ยวมันนั่งได้อะ ไม่นั่งได้ด้วยอะ
ให้ชิมมันหนึ่งอร่อยมาก เอาพริกอันนี้มาปรุงแล้วอ้อย แล้วก็ใส่น้ำต้มสุก
โอเค ต่อไปเตะบอลนะนักเรียน
อร่อยไหมคะ
โอเค ต่อไปเตะบอลนะนักเรียน
พริกไหม
โกล่ะ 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 ข้างนอก นี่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 อยู่นี่ไง อยู่นี่ไง นี่ บอล เข้าไป มานี่
ลูกเอง ซื้อมาสิบลูก
ใครเป็นโกฝั่งไหน
มา
ใครเป็นโกฝั่งไหน เดี๋ยวครูเล่นด้วย แล้วจะเอาสองบนทำไม แล้วจะเอาสองบอลทำไม
โอ้โห กินอะไรหัดกินน้อยๆเหมือนคนอื่นเขาบ้างโอ้ยผสมไว้ให้สงสัยจะไม่พอเนี่ย คำเดียวเกือบหมดถ้วยแล้ว อุตส่าห์กะว่าพอดีแล้วนะสองลูกเนี่ย เราต้องใส่ช้อนเราตักไม่ถึง
ครูเป็นโก
อยากหิวก็หัดหาของมันไม่กิน
ไม่ต้องซื้อผักไว้ในตู้ไว้ละ
เขือโคตรแพงเลย
อืม
ไม่ได้ว่าเหลือผัก ตอนเนี้ย
ทุกอย่าง
ถ่ายคลิปอยู่ด้วยนี่หว่า
ราคาแรงมาก เหลือมะเขือดาว
นั่นไรเนี่ย
ไข่
เล่นไง
โอ๊ย ขอกินหมูยอสักนิดได้ไหม แป้ง
หมดคาบแล้วนี่นา เดี๋ยวให้น้ำหนึ่งขวด
เยอะไหม
หมดคาบแล้วนี่นา เดี๋ยวให้น้ำหนึ่งขวด
จะนอนแล้วนะแอร์จะเด็กโมงแล้ว
ครับ ให้ ขอบคุณครับ พละ พละ
แซ่บ มันอร่อยมันหวานแล้วมะเขือดิบเห็นยัง
จบคาบแล้ว
ติดใจยัง
ไม่มีไม่กินเนี่ย
โอ้ยหิว กินไปแปดลูกละ
เยอะ
ก็ซื้อมาสิบลูก เหลือให้เอ็มสองลูก เอ็มลุกมามันเหลือแค่สองลูก
ศิลปะจ้า เรียนศิลปะจ้า ศิลปะจ้า
แล้วหน้าจริงจังเลยนะให้ดู ถามเขา
ไหนขอดูหน่อย วาดสวยเหมือนกันนะเนี่ย คนนี้ล่ะ คนนี้ล่ะ สวยเหมือนกัน คนนี้ ก็สวยเหมือนกัน แต่คนที่สวยสุดเป็นคนนี้ แต่คนที่สวยสุดเป็นคนนี้ วาดรูปสวยสุด วาดรูปสวยสุด งับ
ขนมไม่กินได้นะ
เย้
ไม่ได้แป้งข้าว
ครับเรียนต่อไป
แม่ แม่
ภาษาอะไรดีวะภาษาไทยแล้วกัน
ใจเย็นนะ
ไทยเรียนรู้เรื่องที่สุด เฮ้ย
เอามาทำเป็นน้ำพริกก็อร่อย
สี่
ทุกคน
ภาษาไทย
ไม่หรอ ไม่มีอะไรกินแล้วไม่มีอะไรกินแล้วเหรอ
อะไร ไม่มี
ไอ้เค้กนะ
อ่ะโยนเขาทำไมอ่ะเขาใส่หยิบออกมาเอาไปเลย
แค่เยอะไอ้นี่
ฉันต้องการไป แพรวากำ กำ กำลัง แพรวากำลังทำสวนอยู่ที่หลังบ้าน แพรวากำลัง ให้เติมคำ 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 แพรวาคือชื่อคน และอย่าเล่น อย่าเล่นนะ อย่าเล่นนะ ไม่งั้นโดนไม้เรียวคมๆ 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 โห เติมคำจ้า เติมคำจ้า แพรวากำลังทำสวนอยู่ที่หลังบ้าน ถูกต้องทั้งสองคนเลย ถูกต้องทั้งสองคนเลย อีซี่บอย ขาดตัวไหนไป อีซี่บอย ขาดตัวไหนไป อีเอ เป็นช่องนึงที่เล่นมีม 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 ที่ ที่ดังๆเป็นมีมอะ ที่ดังๆเป็นมีน่ะ มีม มีมไม่ใช่มี ไม่มีใครรู้ใช่ไหม ไม่มีใครรู้ใช่ไหม มี มีด้วยบอ ไม่มีใครรู้ใช่ไหม ตอบสิ ไม่มีใครรู้ใช่ไหม บอกว่าอย่าเล่น บอกว่าอย่าเล่น เบลอ เฉลย เฉลย Easy boy Easy boy ใครเล่นอะ Easy boy ฮ่าฮ่าฮ่า ใครอะ ไม่รู้จักเหรอ ไม่รู้จักเหรอ น่าจะเคยเห็นผ่านตานะ น่าจะเคยเห็นผ่านตานะ ไม่รู้จัก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มิสเตอร์บีท มิสเตอร์บีท
ไม่โทร ปลุกตื่นด้วยนะ จะตีสามแล้ว แอลเก็บโทรศัพท์
แม่เราเรียกเก็บโทรศัพท์แล้วอะ ออกก่อนนะ ทุกคนผมออกแล้ว บ้า